ตืดตืดเหมียวเอ้ยทำไมมันทำได้อย่างนั้นนะ เอาแล้ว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 มันสู้เว้ยมันสู้มันสู้
พี่เนท
จ้อง ศึกครั้งนี้ ส้นตีนไปเดิมพัน
อะไรเดิมพันนะ ส้นตีนเจริญ อะไรเจริญพันธุ์
เงี้ยวเงี้ยวเอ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 ว อุ้ยหัวชน มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน พี่คอแม่ง อ๋อคว้าตีนมันก็ฮัดสลบ ตายแกล้งตายแอะแอะแอะอย่า ติด
<laughs> ไม่ถีบ
กินหู
ได้ข่าวว่าแมวชอบให้เกาคาง
จะกินมึง เยี่ยมมึงสู้เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาเร็วเอาเร็ว
พี่เนทอย่านี่
เอ๊ะตาย จับคอไว้อุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้เหรอ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย ชอบมากเลย ตายแน่